แม่ผมแค่อยากเล่าให้แม่ฟัง เพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองเนาะลูกอาจจะมาเล่าเขาไม่ชอบอาหารแบบนั้นเลยนะ ไม่ชอบเพื่อนแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็เข้าใจว่าเขาอะเถียง แล้วเราก็เลยบอกว่ามันไม่มีที่ไหนดีที่สุดหรอก แล้วลูกก็พูดมาคำหนึ่งนะคะ ซึ่งครูอึ้งไปเลย แม่ ผมแค่อยากเล่าให้แม่ฟัง ขอโทษ ต่อไปนี้นะ จะไม่ตัดสินลูกก่อน วันนี้ลูกอยากเล่าให้แม่ฟัง เพราะว่าอยากเล่าให้แม่ฟังนะคะมันก็จะเป็นมุมมองที่เราแบบเข้าใจลูกผิดมาตลอด คือตอนนี้เลี้ยงเด็กสมัยนี้กับเลี้ยงเด็กสมัยก่อนอ่ะจะไม่เหมือนกัน ในความคิดดั้งเดิมจะบอกว่าเฮ้ยเด็กที่เถียง เด็กที่ชอบเถียงเราเนี่ยเป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กไม่น่ารัก ซึ่งทุกวันนี้ครูบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะเราแทบไม่ต้องสอนอะไรลูกเราเลยนะ ลูกเรารู้หมด ต้องเปิดใจตัวเราสักหน่อยว่าเออฟังเขาสักหน่อยไหมว่าไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันคืออะไร หลาย ๆ คนที่มาเข้าแคมป์ครูนะคะ พ่อแม่ก็จะบอกว่านอกจากลูกเขาเปลี่ยนแล้วอะค่ะ ตัวเขาก็เปลี่ยนด้วย คือพอเขาเริ่มฟังลูกมากขึ้น เขาได้ใจลูกมากขึ้น เขาได้สายสัมพันธ์ทุกอย่างมันกลับมา เราอะไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่กับลูกเราได้ตลอดไปเนาะ คือสมมติว่าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่อะลูกเราก็คงไม่มีใครมามาถามว่าแม่ถ้าหนูเจอปัญหานี้หนูจะจัดการยังไง แต่ว่าถ้าเด็กที่กล้าคิด กล้าเถียง กล้าวิเคราะห์ ถ้าลูกครูเป็นแบบนั้นนะ ขอโทษนะ นอนตายตาหลับกว่า เพราะรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ แล้วเขาสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้คำว่าเถียงสำหรับครูอะกับเด็กยุคใหม่ว่าเขามีจุดยืนในมุมของเขามากกว่า ไม่ไม่ใช่ว่าเขาเถียงเพราะอยากจะเอาชนะอะไรกัน เราควรจะฟังเขาก่อน แล้วเราก็ค่อยปรับจูนกัน ให้แบบอยู่ตรงกลางก็ได้